สวัสดีค่ะ มาฮอดงานแล้วค่ะ มาฮอดงานค่ำค่ะมื้อนี้ 1 ทุ่มพอดีเลย ถ่าอ้ายปลาข่อใหญ่อยู่ เพิ่นโทรไปบอกมือกลองสาวน้ำยืนว่าซื้อเนื้อมาให้แหน่ แต่ว่ากะบ่เอาเงินนำอ้ายลาวดอกพี่น้องค่ะ ถ่าอ้ายลาวอยู่ ซื้อมาฝากกิโลหนึ่งเพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่าซื้อเนื้อมาให้แหน่จักโลจั่งมาเอาเงิน
อ๋อ จั่งมาเอาเงิน
ก็เลยซื้อมาโลหนึ่ง เฉพาะเนื้อ
โล
แล้วก็ครึ่ง เครื่องในอีกครึ่งกิโล ถามเพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังกินล่ะ จุ เพิ่นว่า ซอยจุ
ซอยจุ ใส่ละเนื้อ
นี่เดี๋ยวมาหยิบเอาให้อ้ายแม่
ใส่ละอ้ายลาวไปใส่ละ
เพี้ย จักเพี้ยจักบีละมี
เพิ่นพากัน เอาบ่ว่างหั่น บ่แม่นสุกแล้วบัดนี้
บ่ สุกแล้วก็กินได้โลดแล้วเนาะ
เชิญคุณถือ หนัก หนักว่าซั่น โลครึ่งหนัก ใส่ละอ้าย อ้ายอยู่ไส บ่เอาเงินนำอ้ายดอก แค่นี้หนึ่ง อยากกะบอกซั่นตั๊วเนาะ อยู่หน้าบ้านขายเนื้อพอดี ถ้าแม่นอยากนี่บอกได้เลย <laughs> โอ้ย แนวเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอันนั้นว่าแม่นเพิ่นดังไฟแหม เฮ้ย อ้ายลาวไปไส รออยู่นี่แหละ อ้ายลาวให้ไปบ่พี่ พี่
เฮ็ดแจ่วไว้ถ่าแล้ว เนื้อเพิ่งมา
เนื้อมาช้าขนาด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนื้อมาช้าขนาด ป๊าด เฮ็ดแจ่วถ่าแหม ถ้าแม่นพวกหนูบ่เอามานี่บ่ได้กินเด้ค่ะซั่นนี่
รอกินข้าวยัง
จ้า ถ่ากินข้าวบ่อ้าย โอ้ พอดีเลย
น้ำเปล่าบ่นั่น
แม่น
ได้เนื้อมาโลหนึ่งก็มีเครื่องในเพิ่ม เพิ่มครึ่งกิโลเด้ออ้าย
น้ำเปล่าอีหลี
น้ำเปล่า เออ เฮาบ่ได้ซื้อน้ำมาฝาก
กำลังคุยกับยายว่า
ยายอยู่ไส
อยู่เมืองนอกพุ้นล่ะ
โอ้ย เอิ้นกันยายเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ แต่เธอก็ยังเอิ้นเฒ่าเฒ่า
เธอยังเอิ้นฉันเฒ่าเฒ่าบ่ ฉันก็เอิ้นเธอยายบ่ โอ้ จ้ะ
อ้ายแน่เฒ่าแน่ไปซะแล้ว
เอ้า น้ำปลาเขามีอยู่บ่ล่ะ
มีอยู่ครับ
เพิ่นบอกคือเพิ่นบ่กินดิบดอกอ้าย เพิ่นบ่กินนำดอกเพิ่นน่ะ
มีพริก มีข้าว
เอา ซื้อมาฝากเด้อนี่อ้ายเด้อ
มีบี มีเพีย
ขอบคุณ ขอบคุณ
ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ อยากก็ให้บอก เพราะว่าอยู่หน้าบ้านขายเนื้อ
นั่น ว่าแล้วตัว
เส้นนั่น เส้นนั่นมีแต่ร้านขายเนื้อ
แม่นบ่
เส้นหน้าบ้านหนู มีแต่ร้านขายเนื้อ
เขาก็ในคือกันแล้วเขาจะกล้าสั่ง
<laughs> อยากก็ให้บอก เออ เพราะว่า
บ่ มาอยู่ใกล้บ้านซื่อๆดอก ถ้าอยู่ทางไกล
เออ บ่ฮู้ว่าพากันมักกินบ่ ฮู้แล้วว่าตายสิเอามาฝากดูๆ จ้ะ
บ่ได้อันนั้นวะ บ่ได้ลวกวะ
ลวกแบบนี้ครับ เอา
บ่
มันมีเตา
ลวก เดี๋ยวลวกให้
จักใหม่บ่ใหม่บ่ฮู้เด้อค่ะ หนูบ่ได้ไปซื้อ เพิ่นซื้อ <laughs> ถ้ามันหยาบ ถ้ามันบ่ใหม่ก็โทษผู้ซื้อค่ะ
ถ้ามันหยาบก็จะไปซื้อใหม่ก็ล่ะ
ใส่เบิ่งซอยจุ๊ให้เบิ่งจักบาทแหน่สิเบิ่ง
หูวัวต้มปะ
ใส่
หูวัวต้ม
ผมคือได้ ผมคืออยากอันนี้ไหม ซุปหางมัน
ซุปหางวัว
ซุปหางงัว
มันต้มแล้วมันเหนียวๆ นะ เวลาต้มมันแตกๆ จังซี่นะเนาะ
ซุปหาง
มันคือสิเหนียว
เส้นศรีสะเกษอุบลเนี่ย
เออ เอ็นแก้วอีกอันนึง
เอ็นแก้ว
ครับ เอ็นแก้วครับ
ซุปหางวัว
เอ็นแก้ว
เส้นศรีสะเกษนี่ปกติมันจะมีแต่ต้มหูงัวนะ หูงัวแห้งนะ เขาเจ้าจะมาขูดมาต้มแบบนั้นแหละ เผาไฟ
เหมือนจัก เหมือนอันนั้น
เผาไฟเหมือนหนังนะคะ ใช่ แต่เขาต้มแล้วจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้แหละจ้ะ
มาฮอดแต่จักโมงเลย
โอ้ย 50 มื้ออื่นแฮง
มื้อเนี่ยค่ะ ไกลแฮงเนาะ หนองหญ้าปล้อง
แม่น
เดิน 25 โล
นอนแม่มันนี่แหละ
เดี๋ยว กินง่าย กินง่ายโพด ดูว่า
มื้ออื่น 15
กินจ่อโพด กินจ่อโพด
สุดยอดอีหลี
นี่คือขับรถไกลครับแค่ครับ
ไกลครับ
มื้ออื่นคือสิไปไกลแท้หือ มื้ออื่นนี่หือ
ธรรมดามา 200 300 โลเนี่ย มันจะเมื่อยธรรมดาเด้
หาเวลาพักผ่อนหม่องไหนเนี่ยบัดนี้
แต่ว่ามื้ออื่น 14 โลนี่เมื่อย เมื่อยอีหลีเด้
เจ้าที่หาเวลาพักผ่อนตอนไหนเนี่ย
เมื่อยจักมันสิไปนอนไส
จักว่าสิไปนอนไสวะ
นอนไสมันสิค่ำ
มันบ่ไกลแพเนาะ
นอนนี่ล่ะอ้าย นอนนี่ล่ะ
มันไกลจากแพน้ำมูลบ่
นะ
จักเด้อ หนูบ่เคยไปหนองหญ้าปล้อง
แพน้ำมูลก็พู้นแล้ว
หญ้าปล้อง
เดี๋ยวเฮาข้ามมา
ไอ้
แพน้ำมูลนั่นตัวเมือง
กันทล่มพู้นแล้ว
อันนั้นตัวเมืองบ่
กันทล่มพู้นแล้ว แพน้ำมูลนั่น
อันที่ข้ามสะพานน่ะ อันที่ข้ามสะพานมาแล้ว
ที่พาไปนั่ง
ใกล้ๆ นั่นแหละ
เดี๋ยวน้องไปจับมือเองก็ได้
ใกล้ๆ
นี่
บ่
มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นเพิ่นว่าสิไปฮ้องเพลงหน้าศาลแม่ฮันนี่แม่นอยู่บ่
แม่นนี่
บ่ายโมงใช่ไหม
จังสิทักหา
แม่นบ่ โอ้ย มื้ออื่นบ่ได้ว่างดอกค่ะ ซั่นเอาไว้มื้อใหม่ซะ
เพราะว่ามื้ออื่น
บ่ 14 กิโลนี่ตดบ่ทันได้ออกจากกางเกงก็ฮอด
ก็แม่นอยู่
เกียร์เนี่ย สองเกียร์เนี่ย
ก็แม่นอยู่
เข้าสองเกียร์ฮอดแล้ว
มีคนโทรมาหาเพิ่นสองคนสามคนแล้วเด้
เป็นหยัง
อยากเอาสาวน้อยไปปิดวิก เมื่อกี้ก็โทรมาอีก
เพิ่นได้มื้อแล้ว หังว่าเพิ่นได้มื้อกับบอสแล้ว
เพิ่นได้มื้อ แต่ว่าเพิ่นถามว่าสิลงหม่องใดศรีสะเกษ
ก็เลยว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนี่คือจังเต็มเบิดแล้ว
ก็ลงมันบ้านอุ๋งอิ๋งพุ้นแล้ว
คักเด้อว่า เอาอ้าย
แต่ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งลงท้อ
บ่าวเอกเพิ่นคือได้ไป ไปนำรถตู้อ้าย
ขับรถ
บ่ เพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์เพิ่น
โอ้
อ๋อ
ธรรมดาก็นั่งหน้ารถบัสนี่แหละ
อ๋อ
บัดนี้
ผมว่าอยู่ คือบ่เห็นจักเทื่อ
ก็จังว่าคือจังเห็นเพิ่นอยู่บ้านอุ๋งอิ๋ง
ย่างมาแล้วเด้
ก็เลยเหงาๆ เลยเนาะมื้อนี้ สองมื้อนี้เนาะ
ว่าแม่นเพิ่นไปซอยขับรถ
ไปอยู่บ่ได้หยอก
อ๋อ อ๋อ
แฟนอยู่เมืองนอกเพิ่นติดตามตลอดเด้
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่า
ติดตามหนูแหน่เด้อ แชะ
กดเบิดแล้ว
กดเบิดแล้ว
บอกหมู่เพิ่นนำแหน่ค่ะ
เบิดแล้ว กดเบิดแล้ว บ่ต้อง
จ้า อุ้ย มาเบิ่งเพิ่นซอยจุ๊พี่น้องค่ะ นี่
อันนี้
เฮาถ่ายหลังฮ้านอีหลีเด้อมื้อนี้
อันนี้ฝีมือ
จุ
อันนี้เดี๋ยวสิลวกให้
บุกหลังฮ้าน
บ่ต้องลวกหลายเด้อ กินข้าวหรือยัง กินนำกัน
บ่ กินแล้ว หนูกินแล้วอ้าย หนูกินแล้ว
เดี๋ยวอีหยัง
หนูกินแล้ว
เหนียวบ่ล่ะ
บ่เหนียวดอก งามอยู่
เหนียวดอกเนาะ เห็น
เห็นให้เบิ่งซุมื้อ
เดี๋ยวนี้
เนื้อแม่แขกบ่
เนื้อแม่แขกแม่น
ยายแขกคือสิ
ปกติงามอยู่ดอก เห็นกิน
กินดิบ
ดิบจักเทื่อ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย อัน
ซื้อไปให้ผู้อื่น
เออ ญาติพี่น้องอยากกินก็เลยว่า
เออ
ซอยจุ
บ่เคยไปซื้อดิบนำเพิ่นจักเทื่อ
ปกติไปซื้อลาบก็ซื้อลาบสุกเพิ่นว่า
นะ
โอ้ เพิ่นมีเตาแก๊สนำเด้นะ
มีเบิดซุอย่างแล้วเนาะ
ตำรวจครัวแล้วรถผมอะ
ครัวเคลื่อนที่ได้นี่แม่นบ่คะ ครัวเคลื่อนที่ ไว้เฮาบ่ได้ถ่ายสาดเด้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวถ่ายนี่ให้จบแล้วก็สิไปถ่ายสาด สิลอยออกไปเองดอก เดี๋ยวสิไปเองดอก อยู่กับอ้ายแล้วก็ได้
อันนี้เชฟมือหนึ่งครับ
เชฟมือหนึ่งประจำ
เชฟกระทะ
บัสคันไหนนะ
อันนี้เชฟมือหนึ่งทีมรถบัสครับ
ทีมรถบัสเนาะเออ
ครับ
เสี่ยหนุ่ย เสี่ยหนุ่ย เสี่ยหนุ่ย
เสี่ยหนุ่ยทีมรถบัส
บ่แม่นเสี่ยนนท์เด้ เสี่ยหนุ่ย
เสี่ยหนุ่ย
เสี่ยขาดครับ เสี่ยขาด
บ่หยิบจักเทื่อ
เสี่ยขาดครับ เสี่ยขาด
ก็ซ่างเด้อ เสื้อขาดแต่ว่าเงินเป็นฟ่อนเนาะ
ลูกเขยมือหนึ่งแม่ลำไย
จ้า
เถ้าแก่นะครับ เถ้าแก่รถบัสเนี่ย
จ้า นั่นเห็นบ่
จะคันของเพิ่นน่ะ
ของเพิ่นตอนนี้มีประมาณเกือบ 40 คัน
โอ้
แต่ว่าขายไปแล้ว 38 คัน เหลือสองคัน
เหลือสองคัน มานำสาวน้อยนี่เนาะ
แหม มุกนี่นะ มุกอ้ายนี่สุดยอด อันนัวจังซี่ซะ แต่งตัวขึ้นไปกับยายเบอร์ ไปเล่น ไปเล่น ไปเล่นตลกให้มันแล้วซะอ้าย
เมื่อคืนนี่
จริงๆ มื้อนี้เนี่ย
เออ
บ่เหงาปานนี้เด้
เป็นหยัง
นอนมื้อคืนนี่ นอนหน้ารถ
จ้ะ
เปิดพัดลมทางเจ้าของ
ค่ะ
เป็นช่วงบ่ค่อยสำบายตัวปานใด
ห่วยๆ
บางทีก็ใส่ยาพาราไป 2 เม็ด
แม่น ผมใส่ยา
เมื่อคืนแตนต่อยไหม อยู่หน้าเวที
เห็นแตนจะตอดอุ๋งอิ๋งบ่ ที่จับนั่น นี่มันใส่เพิ่นนำ
เขา ผึ้งหลวง
มันบินมา มันบินมา
นั่นใหญ่ๆ
ใช่ครับ ผึ้งหลวง
น่าจะผึ้งหลายกว่า บ่แม่นแตนดอก
มันตกลงมาอยู่กับพื้นเนาะ
มันบินมานำไฟ
มันมีรังผึ้งอยู่แถวใกล้ๆ แหละ เพราะว่าไฟพอมันสว่างผึ้งหลวงมาเต็มหน้า
ใช่ บ่แม่นแตนดอก
แถวนี้มีรังผึ้ง
มันลงมาอยู่กับพื้น บัดนี้เจ้าของถ่าย เพราะเพลงลิขสิทธิ์เจ้าของก็เลย
ก็เลยหยุด
ก็เลยนั่งลงอะนะ
นั่งลง
เอาเข่านี่ไปลงพื้นนะ ปั๊บ
เน็กเลยมันบ่
เน็กเลย
เผิ้ง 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 นึกว่าเผิ้ง แต่อุ๋งอิ๋งว่าแตน
แต่พิษมันไม่แรงนะครับ ผึ้งหลวงพิษมันไม่แรง
ผู้นี้นี่ถ้าตอดหลายแพ้ได้นี่
ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์พวกนี้ผมสิแพ้ แฮงแมงงอดนี่แพ้
จ้ะ
มันเป็นตัว
คือกัน คือกัน
แพ้ปวด
แมงงอดเป็นยังไงครับ แมงงอด
แมงงอด
อะไรคือแมงงอดอะ
อะไรครับ
เออ อธิบายด้วยแมงงอด
นี่มันทำอย่างนี้
อ๋อ แมงงอด
เออ นี่ นี่ เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย
แมงป่อง แมงป่อง
อย่าให้ตอด
อ๋อ แมงงอด
แมงงอด แมงงอด แมงงอด แมงป่อง
อะไรคือแมงงอดครับ
แมงป่อง แมงป่อง
มาถ่ายคลิปอยู่ตั้งโดน จังจะได้ เพิ่งจะได้ที่เด็ด
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ ดิดอะไรแมงงอด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ว่าซั่น
This is scorpion.
โอ้
ก่อนเบิ่งแมวล่ากับเบิ่ง
แมงงอด
แมงงอด
นี่ทีมหยังคะ ไม่
แย่
<laughs> นี่ทีมแย่แย่ว่ะ นั่นทีมแมวล่าเป็นว่านี่ทีมแย่แย่
อันนี้ทีมหลังบ้าน
โอ้ยเนาะ ไปเล่นตลกซะ
ถ้าเจ้าของบ่ได้
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว แมงงอด
แมงงอด
เอสด้วย เอสด้วย มันหลายตัว
แมงงอด
คือสิเป็นเผิ้งนัวเมื่อคืนนี่ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งว่าแตนแตนน่ะ
ตัวมันดำๆ ไม่เห็นอยู่
เผิ้ง เผิ้ง
แม่นน่ะที่เป็นผึ้งหลวง
ผึ้งหลวงนั่นแหละ
เยเวอร์
เมื่อคืนผึ้งหลวง
มื้อเฮาไปเล่นอยู่อันไหนว่า ที่ว่าอยู่ในวัดแถบๆ ที่ว่ามีหมอลำซิ่งไหม ของไว้ๆ นี่ไหม อยู่ไสก่อน
วัดเนี่ย
หมอลำ
ที่เฮาเลี้ยว
อยู่ไอ้วัดอันนั้น วัดหยังก่อนล่ะ เลไล วัดป่าเลไล
เออ เออ เออ
ฝน
วัดป่าเลไลจ้ะ
ผู้เฒ่า
ลวกได้บัดนี้
เพิ่นเอาไอ้อันนี้มา ไอ้น้ำผึ้ง ผึ้งหลวง
ค่ะ น้ำผึ้งบ่
แม่น ผมซื้อไว้
จ้ะ
ถ้าเกิดว่ามันบ่แท้เนี่ย เป็นน้ำตาลเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาเอาแช่เย็นแช่น้ำแข็งซุมื้อนี่
เอาเจ้าลองซื้อมาฉีดจวดมา
มันสิตกเด้ มันสิตกแต่ก่อนเด้
แม่น
อันนี้ผมแช่ไว้นี่ยังใสใสแบบ
อ๋อ นั่นแสดงว่าของแท้
เก็บไว้นานยิ่งดำครับ มันดำ
400 บ่
ซื้อไม้ขีดนะ
400 บ่
เราบอกว่า ถุงน่ะมันเป็นถุง เราใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ ถุงหูหิ้วนะ ใส่แบบว่าสองชั้นเลย
จ้ะ
เราบอกว่า 170 บาทนะ
เอาก็ถูกจ้ะ
ผมก็เลย เอามาถุงหนึ่ง
จ้ะ
ให้เงินเราไป 200 เราบอกว่า เอ้า
ให้หลายแท้
แม่เอา 170
แม่ก็เลยว่า เอ้า ถ้าให้แม่หลายปานนี้ แม่ก็เลยให้ผมมาอีกถุงหนึ่ง
เอ้า
ห่วย
แถมเลย
แถมเลย
แม่แถมให้ผมแทนที่ผมจะให้เราเด้
เออ
เราแถมให้อีกถุงหนึ่ง
ดีพอดี ดีต่อคน
ผมก็เลย จากที่ว่า 200 แล้วก็เงินแบงค์ 20 มีอีก 60 บาท ผมก็เลยให้เรา บอกว่าแม่เอาไปกินข้าวกินน้ำ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เราว่า ก็ได้มา ผมก็ใส่ขวดไว้นี่ แช่กระติกหน้ารถอยู่
จ้ะ ดี
ยังใสเลย
ดี
ตอนนี้ยังใสแล้วก็มีโตพร้อม
จ้ะ แล้วก็กินยาม
แม่น
กิน
กะทีมงาน
จิบยามเช้า
เทิงลูกปลาลูกคอก
จ้ะ
พ่อพญา แล้วก็ผู้ใดที่ว่าเสียงบ่ค่อยมี
ก็กิน
ก็ให้หาบักนาวมาแล้วก็
บีบกินเลย
แม่น
ผสมมะนาว
จ้ะ อ้าว ตั้งหม้อแล้วทางนี้
แสดงว่าของแท้เนาะ
จ้ะ
แต่พี่น้องพี่น้องทั้งขอนแก่นนี่ขายหลายอยู่เด้น้ำผึ้ง
ของแท้
แม่น
ขวดละ 150
ทั้งขอนแก่นเพิ่นบอกว่าขวดละ 300
ทางนี้ตั้งหม้อแล้วพี่น้องค่ะ เอาสิ เดี๋ยวสิไปหน้าฮ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปหน้าฮ้านก่อนเด้อ ว่าซั่น ทางนี้แซ่บๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวหนูไปหน้าฮ้านก่อน ขอบคุณค่ะ แซ่บๆ ค่ะ